เอาลงครับตอนหลังพี่
มาเก่งมาก
เอาเอาเอาไปป่ะ อ่ะขึ้นแล้ว
เอาขึ้น
อ๋อจับดีนะลูก
จับดีๆบ๊ายบาย
ขอคูปองหนึ่งใบ
ให้ไปให้อ๋อ
บ๊ายบายเอา
จับ
บายดิ
โอเค
จับดี
โอ้โห ไปตามพี่บี้เลย
อยู่นั่นก็เสียตังค์
ๆดี ยินดี
ฟรี
รอบเดียวอ่ะ
เอามาอินดี้อื้อแล้ว
นี่เป็นอย่าง
มาอินดี้กำลังอื้อ พี่ครับ มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อยครับ action ยิ้มหน่อยดิ
มองกล้องกันลูก โอเค
อองล่ะ อองครับ ยิ้ม ชูสองนิ้วหน่อยสู้ๆไม่ยิ้มเลย
เอา
โอเค อ่าลง ขอบคุณครับ